อย่างที่ก็ได้วันครึ่ง
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช้าๆครับวันนี้ มาเยี่ยมชมรถครับ FC
FC จากบึงกาฬ
FC จากจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง
ฝาก เรียกร้องบินด่วนมาเลย
FC ช.โค19ครับวันนี้มาเยี่ยมชมรถ เขาจะมาจบครับวันนี้
รอหลอนน้ำซิ่งรอหลอนน้ำซิ่งว่า
เขาจะมาจบนะพี่น้อง โอ้
นี่เด้อนี่ไอ้ เขตนานเนี่ย EX60 LCK-3 นี่ คือ LCK คือ
ไอ้หนุ่มคันนี้จะไปอยู่บึงกาฬหรือเปล่าครับ
ช่วงล่าง
เดี๋ยวมาติดตามกัน
ที่มันเป็นช่วงล่างช่วงล่างกับเข้าร้อยเลยพี่
อย่างคุยกันครับ
ผมอาร์ม พี่ถ้าพี่เอาไปตัวไหนมันไม่ดีพี่ก็
แลนดี้ EX60 ครับ Hitachi
ดูแลซ่อมบำรุงอย่างนี้พี่ถ้าพี่จะขายพี่ก็โทรมาหาผมก่อนเลย
จ้างก็ไม่ขาย
จริงๆพี่เพราะว่ามันคือ
ถ้าได้ซ่อมดีแล้วจ้างก็ไม่ขาย
เพราะว่ามันทำอย่างงี้พี่ผม
ยังคุยราคากันอยู่ครับ
ขายผมพูดจริงนะพี่มัน
มรดก
เสียดายอยู่พี่มันเสียดายนะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่นั้น
แต่ไปหาผมไม่มีแล้วครับผม
พี่มัน
นี่รถอยู่หน้างานตลอดนะ
เจอเป็ดกับน้ำมันเบนซินเข้าไปไม่มีครับพวกนี้น่ะ ใสวิ่ง
พี่ ทำไม่ได้เนาะพี่ผมตื่นเช้ามาแล้วน้ำมันไปส่งหน้างาน เลิกงานมาก็ดึกมันไม่เคยได้นั้นหรอกพี่มันผมพูดจริงไม่ค่อยได้มีเวลาที่ว่าจะ ดูแลทำความสะอาดเขาหรอก ใช้อะไรพี่เป็ดกับเบนซินไอ้แจ็คมึงจำไว้มึงไม่ต้องให้กูไปซื้อไอ้แกลลอน350 บาทมาฉีดอีกแล้ว
เป็ดกับเบนซินถ้าจะให้ดีก็โซดาไฟใส่ไม่ก็แฟบธรรมดาก็ได้ถ้ามีก็สองอย่างจบ
ครับ
นู่นไปซื้อแต่ไอ้กะลอนไอ้ไปเติมน้ำมัน
มึงเข้าใจไหมนี่กูถาม
เข้าใจ
พี่แกว่าเป็ดมึงไม่ใช่มึงไปจับเป็ดมานะเอา
เอาให้เป็ดมันล้างเนาะจับเป็ดมาให้เป็ดขัดเนาะ
มึงชอบทำอะไรเพี้ยนเพี้ยน
กองเปลี่ยนเคยเปลี่ยนไหมนี่เท่าแก
ไหนครับ
กอง
กอง
ไฮลิก
โอ้
ไฮดรอลิก
ครับ
กองไฮดรอลิกเปลี่ยนนานแล้วพี่เปลี่ยนนานแล้ว
กี่ปีแล้วนาน
จะไปอยู่ลาวหรือเปล่านี่
กองโอ้ย ไม่ถึงปีครับ
ปีที่แล้ว เลย
ไม่
พอได้เยอะ
กลางปีที่แล้วเลยเนาะใช่ไหม
ยังไม่ถึงปีหรอกเปลี่ยนแล้ว
ถ้าข้ามสองก็เป็นที่กอง
เพราะว่ากองมันจะอยู่
ด้วย
กี่ร้อยวะ700นะ กองไฮดรอลิก น่าตัวเปลี่ยนอยู่นั่นแหละพี่มันมีอยู่นั่นเนี่ยตัวยาว
เปลี่ยนอยู่
มันอยู่700พี่700
มันมีตัวยาวแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
เมื่อเช้าเขามาลองรถแล้วนะครับ นี่ก็ลองรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทางด้านเสี่ยจากโรงงานก็ พึงพอใจครับ เหลือแค่ราคา ตอนนี้เหลือแค่ราคาเท่านั้นครับ จะจบหรือเปล่า อู้แกจะเอา2 คันเลยนะพี่น้อง แกจะเอารถดำด้วยว่างั้น แกจะเอารถดำเลยครับโอ้
สติ๊กเกอร์มีหมดนะ
ดู ทีมงานชอโค
โต๊ะข้างล่างผม
จะปล่อยหรือเปล่าครับนี่
นั่นน่ะฝาปิดเครื่องนะมันอยู่นั่นน่ะ
โอ้จะเอาทั้งสองคันเลย
เนี่ย
นี่ครับนาจักรชอโค 19ครับ
ฝาอยู่ด้านล่างนี่มีหมดนะมีครบนะทุกชิ้น
หรือว่ากิ่งเกตฟาร์มอยู่บ้านม่วงครับตอนนี้
นะอยู่นั่นน่ะ
มันเป็นรถเดิมๆเลยอ่ะ
รอราคาตอนนี้ไม่ได้ถามหาส่วนแตก
ขามาดูรถ
ราคา ที่30พี่ว่าพี่ไหวไหมล่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ยังไม่ถึงขอ
พี่ถึง พี่ขออะไร
อุตส่าห์มาสักไกลขอ
ไม่พูดดังไงโหลดได้ยิน
โอ้ยติดตามให้แล้วกดติดตามให้
โอ้เหลือแค่ราคาครับ
29ดูสิเฮ้ยดูเขาต่อกูมากูต่อกูมาต่อกูมาแล้วกูพูดไปแบบแกขึ้นอีกหน่อย
สภาพโดยรอบคันครับ
ขอค่ารถอีกหน่อยขอค่ารถอีกหน่อย
อีก5,000ได้ไหม
แบบได้ไหม
ฮะ
แบบได้ไหม
ดูสิ แล้วแกพูดกับกูแล้วกูคนพูดอย่างนี้ด้วยโอ้ยกูตาย
เนาะแบ่งทางนู้นไปใช้ เดี๋ยวผมไปให้ลูกพี่แกเปิดปั๊มดู
พี่ผมขออีกสักหน่อยไม่ได้หรอกพี่ผมจะให้ค่าน้ำมันน้องนุ่งอะไรหน่อย
ส่งร้อยงั้นหน่อยส่งร้อยค่ารถ
28 28 28
หารถให้ผมหน่อย ขอเป็น6 ล้อยาวได้ไหมมีไหมแถวบ้านเรา
6 โลยาว
โอเคไหมได้ยินไหมครับเพื่อน
ถ้าเป็นรถไถมันจะแพง
ได้ยินนะครับราคาจบรถคันนี้
นะ จะฮอดดอก
ซื้อได้ดีมากพี่น้อง
อะไรนะครับ
ซื้อได้ดีมาก
ขนาดเขาเอาจากอุบลมาแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำตรงนี้ครับ
เป็นน้ำมันนี่
โอ้พี่น้ำมันมันขึ้น
จะไปทำตรงนี้นะที่แก้ไขครับแล้วก็จะมี
น้ำมันมันขึ้นพี่น้ำมันมันขึ้นเพราะว่าพี่ไป
ยืมอะไรนิดๆหน่อยๆครับข้างในแค่นั้นเอง
บึงกาฬ
ครับพรุ่งนี้เดี๋ยวทำความสะอาดก็เลี่ยมครับ
มีไหมบ้านเรา ลองเช็คให้ผมหน่อย
โอ้ไม่มีพี่6 ล้อยาวไม่มีพี่
ไม่10 ล้อก็ได้ขอแค่ราคามันได้กันนะ ตอนนี้อะไรก็ได้ที่มันราคามันได้ก็เหมือนรถนี่แหละ
ดูอ่ะพี่ทำบาปอย่างนี้
บินตรงมาเลย
โอเคยังครับ โอเคยัง
ผมถามหลอนครับสักประมาณทั้ง28ใช่ไหมบอกน่าจะได้อยู่ที่คุยกับแกเลยนี่
มาคุยเอาหน้างาน
ผมก็ปัก
มาต่อรองเอาหน้างานผมว่า
ผมก็ปักหลักมาเลย28 28ท่องมาจากบ้านเลยเนี่ยนี่28ท่อง
โอเคครับพี่จบไหมครับ สรุปว่า
จบ
จบครับผมโอ้โหสุดยอดมากพี่น้อง
หารถวิ่งอย่างเดียว
จบครับวันนี้ครับชอโคจบไปแล้วหนึ่งคัน แม่
เถ้าแก่เช็ครถขนให้เลย
HITACHI Ex60 ครับ
เว็บ
ทางด้านเฮียจากบึงกาฬบอกว่า
ไปเก็บฝาขึ้นท้ายรถ
เช็คเทเลอร์มาเลย ตรงไหนมีจัดมา
นี่
เฟอร์นิเจอร์
จะไปอยู่ลาวแล้ว
สวัสดีครับลุงกับป้าสวัสดีครับเดี๋ยวพอมีตังค์ผมซื้อให้ใหม่นะ ตอนนี้ ไม่เขาขับไงครับเขาขึ้นขับวิ่ง
พ่อตังเยอะเดี๋ยวพ่อซื้อใหม่ๆให้เลย
โอ้จบครับจบ
อะไร ด้วย
เดี๋ยวคันนี้ให้นะไปขุดหนูอยู่แถวบ้าน แถวบึงกาฬยังไม่มีรถขุดหนูอย่างนี้เลย
โอ้ทีมชอคูครับ
เอาไปอยู่บึงกาฬนะฮิตาชิ <laughs> มาลูกมา
โอ
อย่าคิดถึง
้
อย่าคิดถึง
น้องโชคครับน้องโชค
เดี๋ยวพอหาให้ไหม
ไปเป็นบ่าวบึงกาฬแล้ว
ไว้ป่าบุงกาแล้ว เดี๋ยวน้องโชคจะเอา140แล้วที่นี่
เดี๋ยวจะหาอีก80มีแล้ว60เนาะ
<laughs>
เป็น104
โอ้จบแล้วครับพี่น้อง28ครับ28 หมื่น โอ้ ดีมากครับสภาพนี้ ไปหาที่ไหนผมว่าไม่ได้หรอกนี่ ดูเลยครับ ฮิตาชิครับนี่ รถเก่านอกครับ